ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้การที่เจ,จเริญธรรมฐานเข้าใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่าเป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้รับฟังเรื่องของบุคคลตัวอย่างแต่ว่าสําหรับเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างนี้อาจก็อาตมาจะของดไว้ ตอนนี้ไปก็จะนำเรื่องของบุปกรรมของบุคคลทั้งหลายที่มีการสวยความสุขความทุกข์เกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์ริชานบ้างเกิดเป็นคนเป็นคนจนแล้ว,ว่าเป็นคนรวยเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เป็นคนมีศักดิ์ศรีน้อยเป็นเทวดาหรือพรหมจนทั่งตลอดเข้าถึงถึงพระนิพพาน อย่าประมวลเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นพระสูตรความจริงก็นํามาจากพระสูตรตนเองมแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับทราบเพราะว่าเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องนรกก็ดีมีความสนใจกันมากก็มีมากท่านเอกันที่มีความส,สงสยัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ กลายเป็นว่าพระธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระบรมโรลรเาธในตอนนี้เป็นเรื่องเล่านิทานสู่กันฟังแล้วดีไม่ดีนักเทศเสียงนั่นแหละเทศสอนชาวบ้านแล้วตนเองก็บอกบอกว่าไม่เชื่อเรื่องราวทังหลายเหล่านี้นี่มีอยู่มากแตจะมากล่าวนี้มีหลักฐานยืนยันเพราะว่าเคยเป็นนักเทศมาด้วยกัน เทศไปเทศมาก็ปรากฏว่าไม่เชื่อพระธรรมคําสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าเสียเองเรื่องนี้มีมากดังนั้นในวันนี้จะนําเรื่องบุพกรรมถ้าขอกล่าวว่าเป็นเหตุของบุพกรรมมีความสําคัญกว่าไม่ใช่บุพกรรมแท้มาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง แต่บุปกรรมนี้ที่กล่าวในวันนี้จะปรารบเรื่องนรกก่อน <c oughs> สำหรับเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้กับภาษาีิบุตร <c oughs> <c oughs> จึงมีมาในมูลบรรณาศกมัชนีกายข้อหนึ่งรอยเจ็ดสิบเอ็ดหน้าหนึ่ง้อสี่สิบเก แห่งพระบาลีในพระไตรปิฎกฉบับชลกาสยามรัฐความมีอยู่ว่าพมะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัยกรรสารีบุตรในมหาสิหนาตรตสว่าดูก่อนสารีบุตรเราย่อมรู้จักชัดซึ่งนรกทางไปถึงนรก และปฏิบัาที่ให้เข้าถึงนรกอันหนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินด้วยการใดเบื้องหน้าแต่ตายไปแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกตินิบาทนรกเราย่อมรู้ชัดสืบเรืการนี้ด้วยดูก่อนสารีบุตร เรายังกำหนดรู้ใจเขาบุคคลบางคนในโลกนี้ว่าบุคคลปฏิบัติอย่างนี้ดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่ทางนี้เบื้องหน้าแต่ตายตายแตกเป็นแล้วจะเข้าถึงอาบายและทุกติวิบัตินรกโดยสมัยต่อมา เราเห็นบุคคลน,นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะการแต่กายแตกเข้าถึงแล้วสง่บายทุกตินิบาตวินิบาตและรกสวยทุกเวทนาอย่างแรงกล้าเพ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยทิพยาขูอันบริสุทธิ์ล่วงจากสุขมนุษย์ทั้งหลายดูก่อนสาดีบุตรเหมือนกับลุ้มฐานเพลิง หรือประมาณชั่วตัวคนเสดซึ่งเต็มไปด้วยฐานเพลิงราศจากเพลวราศยจากควันลำดับนั้นมีชายคนหนึ่งซึ่งมีสรีระถูกความร้อนแผดเผาครอบงำเน็ดเหน่ยแสทกแสทานหิวกระหายมุ่งหน้ามายังหลุมฐานเพลิงนั่นแหละโดยมักคาสายเดียว มุรุษผู้มีตาดีเห็นเข้าแล้วย่อมมีใจครุณากล่าวเตือนอย่างนี้ว่าดูก่อนผู้เจริญปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นขึ้นสู่หนทางนั้นจากไปลุมฐ่านเพลิงนั่นแหละโดยสมัยหลังต่อมาบุรุษผู้มีตาดีนั้นย่อมเห็นเขาผู้ตกไปอยู่ในหลุมถ่านเพลิงนั้น สวยทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าเป็ดร้อนโดยส่วนเดียวอุปมาณี้ฉันใดดูก่อนสารีบุทเราแต่ทาคตก็เป็นเช่นเดียวกันย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลในบุคคลบางคนในโลกนี้ว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นได้ขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้า แต่ตายเพื่อกายแตกจะเข้าถึงสิ่งทุกติว,วินิบาตและนรกเป็นตน้นโดยสมัยต่อมาเราตาคตได้เห็นบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้วเข้าถึงอบายภูมิทุกติวินิบาตนารกสวยทุกขเวทนานแรงกล้า เผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยที่ไปเจาะขูอันบริสุทธ <c oughs> <c oughs> ิ์ร่วงจากสุมนุษย์ตามที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นบาลีที่องค์สมเด็จพระิินสีบรมาราสัดาสัมมาสัมพุทเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกตามที่อ้างกล่าวถึงมันแล้ว เพืน่อนุนว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงรับรองเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเรื่องพรหมเรื่องพระนิพพานตามหลักฐานตามที่กล่าวมานี่เป็นอันว่านรกมีจริงตอนนี้ไปก็จะเว้นเครื่องเรื่องบุคคลตัวอย่างเพราะว่าเห็นว่าสมควรแล้ว จะนำเรื่องพระสูตรตั้งแต่นรกถึงนิพพานมากล่าวกับบรรดาท่านหลายเพื่อเป็นแนวทางห่งการปฏิบัติความจริงนรกไม่มีจริงอาตมาขอรับรองที่กล้ารับรองก็เพราะว่าเคยตายไปเห็นนรกมาแล้วแล้วก็หลังจากการตายมาก็ได้ฝึกฝนจิตใจพอสมควร ตอนนี้ไปถึงไหนไม่บอกได้คืนบอกก็เดี๋ยวจะมาไล่จับหาว่าอดอด,อดโอตริมนุษยธรรมเ <c oughs> จรน,นหาหักว่าท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังแล้วที่มีความสงสัยในพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็โปรดติดตามพระธรรมคำสองสอนขององค์สมเด็จพระบทีแก้วปฏิบัติในกสินบางบทบางตอนเพื่อทำทิพยคุญานให้เกิดขึ้นตามหลักของวิชาสามหรือว่าจะฝึกจิตให้ได้มีฤทธิเรียกรนูว่าอาภิญ,ญาหก สามารถจะไปนรกสวรรค์ได้โดยตนเองหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีอยู่องสมเด็จพระบรมครูมไม้เทศทรงเดชนี่ก็หมายความว่าองสมเด็จพระบรมโลกาเชตมาพูดแล้วก็มีหลักวิสูตรในการสอนให้บรรดาท่านพุทธบริสัทธทั้งหลายได้ประพฤติธปฏิบัติให้เห็นเองรู้เอง แต่หลักสูตรการสอนงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี้มีจริงแต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงไม่ยอมนำหลักสูตรไปประพฤติธปฏิบัติแล้วก็มาบอกว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ไม่ทรงแนะนำ สั่งสอนหรือว,ว่าพูดแล้วไม่เป็นความจริงตามที่เขาเกล่าวกันว่าเรื่องพระสูตรนี่เป็นเรื่องประามปราไม่น่าเชื่อเป็นนิทานเล่ากันมาทีหลังถ้าว่าบรรดาท่าน,น,นหลายคิดอย่างนี้แล้วก็โปรดพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการปฏิบัติจริงคือฝึกทิพยคุยานให้ปรากฏหรือว่าฝึก อภาิญญาสมาบัติให้ปรากฏเมือ่อทั้งสองอย่างนี้เป็นสมบัติในจิตของท่านท่านก็มีโอกาสจะเห็นสวรรค์ได้จะเห็นนรกได้จะเห็นพรหมได้เห็นเทวดาได้แล้วก็เห็นได้ทุกอย่างแม้แต่นิพพานถ้าวิปัสสนาญาณของท่านเข้าถึงโคตรภูญาณนับตั้งแต่โคตรภูญาณเป็นต้นไป แต่ว่าวิธีฝึกอย่างนั้นทบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นว่าจะยากเกินไปก็มีวิธีฝึกที่ง่ายกว่านั้นแบบฝึกมโนวิธิไม่ทราบว่าใครสร้างขึ้นแบบนี้สงสัยว่าจะมีพระรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งรวบรวมเข้ามาจัดปฏิบัติขึ้นเพื่อนักปฏิบัติได้วิสู์ที่ตนเอง หรือว่าจะไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสังสอนไว้ที่ไหนแาตา่ม,มาก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าผลที่ปรากฏนั้นมีจริงเอากันแบบง,ง่ายๆมีอยู่สองวิธีวิธีที่หนึ่งท่านบอกว่าให้บรรดาท่านโู้จะฝึกจัดทูบสามดอก แล้วก็ดอกไม้สามดอกเทียนหนึ่งเล่มเงินหนึ่งสลึงมาตั้งไว้ศนาในฝึกคำภาวนาว่านามะพทะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีอาจารย์คุมในตอนต้นไม่เช่นั้นแล้วก็จะเหลืองกันดีไม่ดีก็จะเข้ารกเข้าป่าไป เมื่อบรรดาลุกสิทธ์นำเครื่องสัสก,การะมาพร้อมแล้วจุดธูปเทียนเสร็จพระอาจารย์ก็ทำนำมนต์เพเป็นการคุมลุกสิทธ์ไม่จิตฟันเฟือนการทำนำมนต์ใช้บท,ทพระอิทิวิโสพรกวาจงก็เท่าจบสามห้องหลังจากนั้นก็ใช้กระถาว่านโมพุทธายะ เปล่าลงไปที่ศีรษะเขาโรสิทิ์คนละสามครั้งเขียนกระดาษเขียนว่านัโมพุทธยะให้โรสิ์จุดธูปสามดอกปักลงไปในกระดาษถ้าเป็นสามเหลี่ยมปิดไว้ที่หนา้าแล้วก็ให้ภาวนาว่านามาทะวิธีนี้เคยฝึก บันดาท่านพุทธบริษัทต,ตั้งแต่เด็กเล็กแท้ยู่จายุ่เจ็ดปีเที่ยวห้าหกสิบปีก็เคยปฏิบัติได้ผลดีกันมาแล้วแต่ว่าตอนหลังเห็นจะเป็นว่ากำลังใจของบันดาประชาชนทัานหลายต่ำลงฝึกกันเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีหลายปีมาแล้วเคยฝึกแต่ละปีคนที่ได้รับผลในการฝึกแบบนี้ สามารถท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้เห็นได้โดยตนเองคนนั่งใกล้ๆถามได้ว่าเวลานี้พบอะไรแม้แต่ว่าจ,จะว่าจะโลกอื่นอันโลกนี้ก็แล้วกันสมมติว่าท่านอยู่ทางภาคเหนือสุดของประเทศอยากจะทราบว่าเพื่อนของท่านที่อยู่ใต้สุดของประเทศเวลานั้นเขาทำอะไรเขาคุยกับใครพูดกด้เรื่องอะไร พยายามทำไปแล้วพิสูไปไปตรวจดูแล้วก็บันทึกไว้วันเวลาเก็บไว้นดีแล้วก็ในมเมื่อมีโอกาสได้พบก,กันไปถามเข้าเขาพ่นนั้นจะรับว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงนี่เป็นเรื่องวิสูตรจะบอกว่าวิสูตรเฉพาะสวรรค์นารกจะหาว่าโกหกกันต่อไปอีกพิสูจน์กันในชาติปัจจุบันก็ได้แต่ก็อย่าลืมนะ ว่าท่านที่ปฏิบัติได้แบบนี้แล้วเขาไม่เล่นผู้ยีผู้ยำจะไปใช้วิธีกาใช้การพน,นันหรือว่าแข่งขันใดๆในกรณีใดๆก็ตามพวกนี้เนี่ยเขาไม่เล่นด้วยจะเข้าใจว่าเขาเป็นเด็กว่าจิตเข้าถึงระดับนี้เขาก็เป็นผู้ใหญ่จะใช้วิชาพระองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมาสาเนดาแต่เฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น แต่ว่าวิธีนี้รู้สึกว่าจะยากอยู่สนิดเหนื่อยหายใจก็เหนื่อยรู้สึกก็เหนื่อยอาตมาเองก็เลิกฝึกเสร็จแล้วที่มาบอกไว้เทียนที่นี้ก็หมายความว่าอนุญาตให้ทุกคนที่รับฟังแล้วเอาไปฝึกกันได้แต่ก็ต้องระวังถ้าหากว่าทํากันไม่เป็นนะเป็นบ้าเป็นบอขึ้นมาจะมาโทษกันไม่ได้ เวลาจะทำก็ต้องมีความเคารพในครูบาอาจารย์จริงๆครูใหญ่ยิ่งก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้มาตำราที่สองตำราที่สองนี่ได้รับหนังสือจากคุณมาหาสิงห์หมื่นบุญตันและอะไรก็ไม่ทราบแนะนำตนนนนัยคุณว่ายังไงถ้าจะเป็นหมื่นบุญตันอยู่ แม่ห้องสอนไม่รู้ว่าเอาหนังสือเขาไปไว้ที่ไหนและวสิอย่าอยู่บ้านเลขที่อะไรแด่กก็เขยงก็ไม่อ่านเลยออกเลขที่ห้าดนสามตําบลทุ่งยาวใต้อาบ้านทุ่งยาวใต้ตําบลทุ่งยาวอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องสอนได้จดหมายถามมาถึงมีทีที่ปฏิบัติให้แก่รู้สิ ว่าวิธีนี้เคยปฏิบัติให้แก่ลูกศิษย์มามากมีผลผลที่ได้รับก็คือให้ลูกศิษย์ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆแต่ว่ากกไม่ได้ใช้ไปในพบต่างๆโดยการส่งลูกศิษย์ไปก็ต้องแล้วเวลาจะกลับเขาเรียกกลับได้ส่งจดหมายมาบอกว่าคาถาบทนี้ผมให้คนเข้าไปกันได้แต่ผมจะไปเองได้ไหมนี่น่าสงสัยเหมือนกัน ท่านอาจารย์ก็สําคัญจริงๆทรงตําราได้ให้คุณอื่นเขาไปเที่ยวได้แต่ถ้าว่าตัวเองไปไม่ได้จึงได้นํามาทดลองปึิดกำมรดาท่านพุทธบริษัทภ,ภายในก็ทําทมาประมาณทักสี่ครั้งแล้วก็ปรากฏว่าท่านปฏิบัติมีผลสมความตั้งใจ อันนี้สำหรับวิชานี้ท่านมาหาสิงห์เขียนมาบอกว่าเวลาจะกลับตรงรียกลับนี่ในเมื่อมันใ,น,ใน,นเมื่อนำม,มาไปสู์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรือว่าเวลากลับค่อยกลับเองได้แต่การที่จะท่องเที่ยวไปก็จำกัดเขตไว้ก่อนก็ไปในส่วนของทางดีไม่จะไปในโลกนี้ตามที่เราปฏิบัติกันนั่นแหละ ที่คนได้ดีได้จริงๆเป็นคนแรกก็สองคนเลยกันคือวรชนีกับจิตรดาที่ท่านหลายก็ทราบอยู่แล้วแล้วต่อมาในวาระที่สี่ก็ปรากฏว่ามีหลายท่านเวยกันได้เห็นอะไรต่ออะไรกันบ้างตามที่ไม่เคยเห็นถ้าสองคนนี้ท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้ทั้งสามพบขออยากจะบอกสามพบครึ่ง ห้อยเครื่องหนึ่งนั้นไปได้แต่จะว่ามัวไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวิปัสสนาญาณยังอ่อนวิธีนี้มีประโยชน์ตำราที่ธรรมาหาสิงเขียนมาว่าอย่างนี้เท้ฝึกกันนั่นแหละของธรรมาหาสิง์หม่นบุญตันแม่หอบสอนท่าบอกว่าตำราที่ผมเคยใช้ก็คือหานดอกไม้สีขาวมาใส่ขันเทียนสองเล่ม เงินสามบาทผู้ต้องการจะนั่งไหวพระคำว่าไหวาพระก็คือนมัสการพระรัตนตรยัยแล้วก็จับขันเมื่อก็จับขันแล้วก็พระอาจารย์หรือท่านอาจารย์ก็สอนว่าวันทานะสุสิสิขาปัจจคามิปัญจขามิามเสสังมังคลังขจามิ ด้เป่าลงไปในขันสามครั้งเสร็จแล้วก็วางขันลงนั่งขัดสมาธิหลับตาว่าตอนนี้รู้สิกว่านะตอนแรกอาจารย์สอนจำไม่ได้นะตอนนี้รู้สิก์หลับตานะั่งหลับตาแล้วก็ว่าทุติยมปีผู้ทังเมนาถังมีนาโถกรรมฐานะกรรมฐานัง ข้าขอเข้าปรกรมาฐานและวิปัสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลายตุติยมปิธรรมังเมนาถังเมนาถูกรรมฐานะกรรมฐานนังข้าขอเข้าปรรมฐานและวิปัสนากรรมฐาน <c oughs> เดี๋ยวก็แกลกก็แกลกเปิดกระดาษที่อาจารย์เขียนมาเจ้าทั้งหลายให้ให้ตั้งใจมัน่น นี่ถ้าใครจดไว้ถ้ามันสลับกันแล้วก็โปรแก้ถูกต้องเลยนะแล้วก็ตาติยามปีสังขังมีนาถังมีนาถูกรรมฐานะกรรมฐานหะนะังข้าขอเข้าประกรรมฐานและวิปัสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลายให้ใจตั้งมัน่นเมื่อว่าจบก็ดิฐานจิตตามความปรารถนาเมื่อจะไปได้ก็ล้มลงนอน ขณะที่เขาได้ฐานนี่ตั้งเขียนมาไว้งี้ผมก็เป่าด้วยคัตเช่ามมหินี่ใครอยากจะเป็นอาจารย์แล้วก็จำไว้ดินะเวลาทีุ่สิตนั่งหลับตาตั้งใจจะไปจุดใดจุดหนึ่งอาจารย์ก็เป่าคือว่าคาถาว่าคัตเช่ามมหิคัตเช่ามมหินี้ใหุ้สิตออกไป เมื่อเวลาจะเรียกกลับก็เรียกโดยคาถาว่าอาคัดเฉยยะอาคัดเฉยหิเมื่อว่าคาถานี่แล้วเรียกเรียกชื่อเขาเขาก็ตื่นคือมีความรู้สึกตัวขึ้นเป็นอันว่าคาถาที่เราปฏิบัติกันเป็นคาถาที่จากท่านมหาสิงห์เนที่ทํากันจากท่านมหาสิงห์หมื่นบุญตันส่งมาจากแม่ห้องสอนเวลาที่ท่านหลายจะทํากันแล้วก็ นึกถึงธรรมหาสิ่งด้วยท่านเป็นคร,รวาดแต่ว่าสามารถให้คนไปเที่ยวได้แต่การให้เที่ยวของท่านก็เที่ยวจะในภพนี้ไปในโลกมนุษย์ไปโน่นบ้างนี่บ้างตามเรื่องจำราวที่ท่านจะมีความเข้าใจแต่ด้ว่าในเมื่อเรานำมาประกำพำฝึกกันแล <c oughs> ้วก็ใช้วิธีสมัยแทนนี่ไปในภพนี้ก็ไปในภพต่างๆ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจที่สองคนแรกคือรัชนีวจิตตดาสามารถท่องเที่ยวไปในภูมิเขาสวรรค์กามาวาจรพรมโลกและก็ที่อื่นนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่ไปในรกแล้วก็มีหลายคนที่ฝึกทำได้ ความจริงวิชาค,ความรู้ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาส,สันดาอยัางมีมากที่เราเก็บมายังไม่หมดเป็นอนุนวิวิชานี้แต่หากว่าบุคคลใดมีความสงสัยในคําสั่งสอนของของค์สมเด็จพระบรมสุคตอพระพุทธเจ้าเรื่องนรกคนดีเรื่องเปรคนดีอสุดกายคนดีเรื่องเทวดาคนดีเรื่องพรมคนดีและเรื่องนิพายนคนดี หากว่าท่านสงสัยในเรื่องนี้แล้วก็เขามันดาทถานพุทธบริษัทที่สงสัยหรือว่าไม่สงสัยก็ตามใจเถอดสงสัยหรือไม่สงสัยก็ไม่เป็นไรเป็นนั้นว่าต่างคนต่างฝึกกันเสียให้ได้และเวลาฝึกก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยเรื่องราวของพุทธศาสนาอย่าทำกันไปเล่น ถ้าว่าไม่มีความเคารพจริงๆบางทีท่านจะต้องเป็นโรคประเภทที่เรีกว่าหมอแก้ไม่หายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าหลงใจจนเกินไปการที่นำเรื่องนี้มาพูดให้แก่บรรดาท่านทั้งหลายฟังเพราะว่าที้เกียจเจ็บปกปวิชาความรู้ เรื่องวิชาความรู้ที่จะฝึกกันแบบนี้มันยังมีอีกมากแต่ว่าวิชานี้รู้สึกว่าง่ายดีแล้วก็ไปไดรวดเร็วอาจารย์ผู้ฝึกก็ไม่เหนื่อยสำหรับรู้ศิษย์ทุกหาถ้าว่าจะสงสัยจะถามว่าเวลาจะฝึกทุกครั้งจะต้องให้อาจารย์เป็นผู้ควบคุมเสมอหรือยังไงก็จะขอตอบว่าไม่มีความจำเป็น ตาหากว่าท่านมีสมาธิคล่องตัวเป็น,นเพียงว่าท่านต้องการจะไปไหนเมื่อไรเข้าไปไหนเมื่อไรนี่ไม่เจาะเพราะถามมาถอดอทิตสมาในกายที่เรียกว่าทอดจิตไปที่นั้นได้ทันทีตามความต้องการแน,วนาา่ว่าท่านถามอีกว่าถ้าจะไปเมื่อไรต้องล้มเสมอหรือ ก็จะต้องขอตอบว,ว่ามันจะลมไปเพราะเวลาฝึกใหม่ๆเท่านั้นถ้ากําลังใจก็มบรรดาท่านพุทธบริษัทมีจิตเป็นฌานทรงตัวเมื่อไรเมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะใช้วิชานี้ไปสารวจตรวจสอบสถานที่ใดก็ได้ ในมนุษย์โลกกันได้เทวโลกกันได้พรหมโลกกันได้ยมโลกกันได้และที่อื่นนอกจากนี้ก็ได้ถ้ากําลังบุญบรารมีของท่านถึงมีการไปเบื้องสูงเป็นการวัดความดีทางจิตใจถ้าจิตใจของเรามีความดีถึงขั้นกามาวาจรสวรรค์เราก็เที่ยวได้แค่สวรรค์ แต่ความดีของเราเข้าถึงพรมโลกเราก็ไปเที่ยวได้ที่พรมโลกแต่ความดีของเรายิ่งไปกว่านั้นเราก็ไปสูงกว่านั้นได้เรื่องว่าถ้าว่าจะถามว่าไปดูนรกได้ไหมันบอกว่านั่นเรื่องเล็กแต่ว่าใหม่ๆอย่าเพิ่งไปกันถ้าตกใจจะลำบากอาราบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เป็นอันว่าวันนี้ก็เพียงเป็นำบาลีพระองค์สมเด็จพระจินสีมายืนยันว่าเรื่องนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็คําแนะนําพระองค์สมเด็จตัวทรงสวัสดิ์เพื่อใจเทีย่ยวนรกสวรรค์มีอยู่้าว่าท่านทั้งหลายสงสัยในคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระบรมครูหรือว่าไม่สงสัยอยากจะไป ถ้าฝึกวิชาสามปิญญาหกตามแบบแกรรมฐานสี่สิไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ก็มีผลแล้วก็มีผลเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้เวลาก็หมดจบแล้วต่อที่นี้ไปก็บรรดาษ่านพุทธบริษัททุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อรับการฟังคำสมาทานแกรรมฐานต่อไปเพราะเวลาครู่หนึ่งนะเพราะเราเวลานิดหนึ่ง